สวัสดีค่ะ มาเบิ่งยายหน่อยเก็บใบบัวบกฝรั่งพี่น้องเนี่ย
ใบบัวบกฝรั่ง เลยพี่น้อง
แซ่บๆเนาะกินก็อัน
แซ่บ
ซุปบักมี่มานี่
แซ่บก็ของไทยเขาอีก
เนาะเออแซ่บเบิ่งเนี่ยขึ้นตามธรรมชาติเลย
บ่ขมบ่หยัง
อันนี้เก็บฟรีเลยบ่ต้องไปซื้อไสนี่
อ่อนๆ
เนาะ นี่ห่าวขึ้นโลดเนาะนั่นเนาะ
อ่าแม่นดึงกันเลย
อืม
มันก็เป็นกอเป็นกอ
พุ่นน่ะเออ
มึงดูพี่น้องเอ้ยครั้งแรกที่ข่อยเก็บคือกัน
อืมเป็นก่อแต่เออเนาะ
พี่คนไทยเพิ่นสอนให้กินเนาะ เก็บไปกินได้อพี่น้องเอ้ยมีดอกเหลืองๆนำเด้เป็นเป็นออกดอกเหลืองๆเลยดอกเขา
เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บไปกินกันนะ
เก็บไปกิน
เก็บไปหลายๆจะหน่อย อ๋อเป็นเคียตัวนี้มันบ่
อืม
เนาะเออเก็บไปหลายๆเนี่ยพุ่นน่ะ
มันออกมันเป็นกอเป็นต้นในห้องหากเลย
อืม
ราก แต่นี่มันบ่ค่อยงาม
อืมบ่รู้ได้ว่ากินได้นี่เนาะมึงเนี่ยพุ่นน่ะ โอ้ยเบิ่งเนี่ย
แซ่บ
พุ่นน่ะ
ถ้าตอนนี้ไม่สอนเราก็บ่รู้จักกินเนาะ
เนาะ มึงเนี่ย
ปกติผัก
ต้นใบบัวบก
เด็กก็ที่ผักจากเดนมาร์กได้กินหลายอย่างได้เขาเคี้ยวข้าวบ่รู้จักกิน
นั่นเด็อันหนึ่ง นั่นยายหน่อยอันหนึ่งไหมนั่น
งามมาติ
นั่นผู้ใดเก็บไว้
พระอาจารย์
อืมเนาะ
งาม
อืม นี่นี่อ่อนๆนี่นี่
อืม
นี่เอายายหน่อย นี่ อ่อนๆมึงนั่นนี่อืม อืมนี่ นี่เอามันมีหัวตัวนี้ยายหน่อยนี่
มันมีหัว
หัวมันกินได้บ่นี่
หัว แล้วก็เอากินต้นมันเหรอ
อืมเขาจังไปตัดออกเนาะ
แล้วก็ตัดออกเราก็ตัดทิ้งไม่ตัดทิ้งก็เก็บไปเป็นกระถางลงเลยมันเป็นในสวนก็ได้
อืม เออเนาะมึงไงคุณน่ะ
มันขึ้นหมดแหละ
หลายหลายอืม เนี่ย เอาขึ้นรถ เกิดทุกปีเนาะ
โอ้ยเขาขึ้นทุกปี
เนี่ยอืมเป็นเคลีย
พอเรา พอเรารู้เราสวนของเราเอง
เป็นเคลียเลยนี่
ออร์แกนิก
เออธรรมชาติอุดมสมบูรณ์คักได้อยู่นี่
ใช่
มีทั้งเห็ดมีทั้งอันนี้เนาะ
สวนของเราเราปลูกเราเอง
ปลานี่ มีทุกอย่างเลย
เราปลูกของเราเองเนี่ย
ธรรมชาติ ขึ้นมาทุกปีทุกอย่างเลยปีหนึ่งปีหนึ่งเนาะ อืม อืม
นี่
เออเนาะหัวเนี่ย
ในหัว เหมือนกับไอ้อะไรนะ ถั่วที่ส่งบ้านเราเนาะ
เออแมนแมนแมนอีหลีอีหลี
อ่า อ่า
อืม เอาไปแช่น้ำไว้เนาะ สวยนะเนี่ย
แค่น้ำเราไปลงดินเลย
เก็บ
มีรากเนาะ
เดี๋ยวสิเออพอดีละมีปลานั่นเดี๋ยวสิไปตะเฮ็ดน้ำพริก
ปีหน้าเขาจะไปกินอยู่สวนเขา อยู่วัดก็พอ ถูกอีกด้วย
พอดีมีป่าเซมอนเดี๋ยวไปเฮ็ดน้ำพริกกินนะ
ใช่ อืมอีกอย่างหนึ่งนะรากมันน่ะมันคล้ายๆผักเส้นรู้ไหม
กินกับน้ำพริก
ปูนน่ะได้หลายเลยเด้เดี๋ยวไปเอาถุงมาใส่
เออ พี่พี่กันวันนั้นได้ทำไหมนั้นอย่างผักเสี้ยน
ทำแล้วโหเจียวอร่อยมาก
ใส่เออใส่กระเทียมใส่กระเทียมด้วย เนี่ยหนูเพิ่งทำเนี่ย
เทียม
ฮะใส่อย่างนี้
นี่
กระเทียม
กระเทียมแป้นที่เราเอาเก็บไปนะ
เออเออเออ
เออดอกมันด้วย
เออเออจ้ะ
ใบมันด้วย
อร่อยใช่ไหม
เออแล้วพี่ก็เอาไอ้นี่ไงไอ้อะไรนะ
อันนี้กินไหนบ่นี่ใบนี่
ไอ้ ต้นพัวใหญ่ๆอ่ะใส่ด้วย
อันนี้ดอกมันมันบ่นี่
ใช่ใช่ดอกมันอืม
อืม เออมันไอกระเทียมใบเรียวๆมันอร่อยนะมันมันไม่ขิวมัน
อร่อยอืม แล้วก็เอาไอ้นี่ไอ้อะไรผักกาดเขียวน้อยใส่ด้วย
อ๋อ
อืม
อืม
แล้วก็เอาไอ้อะไรนะไอ้
ดองกี่วันนะได้กินนะ
เขาเรียกอะไรนะไอ้อะไร
ปลา
ผักเสี้ยนด้วย
อ่า
สาวๆเขา
อืมที่ต้มน้ำเกลือนะต้มน้ำเกลือน้ำตาลน้ำส้ม
อ๋อเอาเหรอ
เออพอต้มเสร็จอะค่ะรอให้มันเย็นสักนิดนึงนะ
อืมอืม
แล้วก็ เอาลงไปแช่ในนั้นสักพักแล้วก็ไอ้คั้นน้ำข้าวเหนียว
เอา อ่า
แช่ข้าวเหนียวสักพักหนึ่งอะแล้วก็เอาน้ำอ่ะลงมาผสมด้วยมน
เอา อืม
โอ้โห
โอ้กินสดได้ทั้งน้ำเนาะ
มันนัวมันน้ำนั่นสดสุดได้หมดเลยอ่ะ
เออมึงเนี่ยพี่หน่อยมึงเนี่ย
ผักผักดองนี่ถ้าข้าวน้ำข้าวเหนียวเลยเขาจะเข้ากันเลยนะ
โอ้ย
เข้ากันมากน้อยบอก
เนาะ
อืม
โอ้โห
อืมเก็บไปหลายๆพี่หน่อย
ได้เพิ่ง นี่แหละกำลังเก็บอยู่เนี่ยเก็บวางไว้แล้วเราก็หาถุงมาใส่นี่มันถือไม่ได้
อืม อืม
โอ้ยพี่จังเก็บได้งาม
เบิ่งนี่
อืมนี่เลือกคัดเอาแต่ตัวงามๆไง
คนน่ะเออ
อืม
มันอ่อนๆ
เออมึง
สุดยอดเลย
ไง
เนี่ยนี่
อ่า
อืม อืมนั่นน่ะ
อ้าว นี่ของพี่การเก็บงาม
นั่นน่ะ
อืม
ยางงามเลย
เดี๋ยวไปถุงมาใส่
อืมนี่เก็บเอาแต่ใบเขียวๆอ่อนๆไงไอ้ด่างๆงั้นไม่เอาเขาหรอก
เอาเดี๋ยวไปล้างเอาอีกทีหนึ่ง
ไอ้ด่างๆนี่จับขวดเลยไง ป้าเบิ่งดาราดู
เอาวางเอาวางไว้น้ำนะ
เบิ่งดาราหน่อย
อืม
ฮะ
ใบบัวบกฝรั่งเนาะโอ้งามเนาะทางนั้นน่ะ
ใบบัวบกฝรั่งไปซื้อร้าน นี่ดูดูรากทั้งรากทั้งฝอยทั้งเรายกเป็นพวงมาเลยเนี่ย
อืม
คือไปปลูกคือจะงามแล้วพี่น้องเนาะปลูกสวนเขา
นะ
คือทั่วดินอีหลีละ
อืม
หากมันเนาะ
คือถั่วเนาะเห็นป่ะ ครั้งแรกเด้อพี่น้องเอ้ย
กินได้ธรรมชาติเลยนี่
ฮ่า พอเพิ่นพากินมันนี่ติดใจเลยจ้ะ
ฉันก็ว่าเอ้ากินได้ติเนาะ
ก็เลย เนี่ยสำหรับพวกที่เป็นเบาหวานพวกเอ่อความดันเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย
แต่ว่า เอา กินแต่ละน้อยเด้อ อย่า
โว้ย
ฮะ อย่ากินหลายกินแต่ละกะมัง
<laughs> เฮ็ดน้ำพริก
เนี่ยดูเนี่ย
ให้ไอ้ล้นถ่ายรูป
อะ
เนี่ยดูเนี่ยเห็นไหม พอเราเขี่ยปุ๊บเห็นไหมมันอวบๆมันอะไรเนี่ยใช่เนี่ยเต็มมันเลยหมดเลยมันเนี่ยเนี่ย
ต้นอวบต้นใหญ่ๆเลยเนาะ
อือหือต้นอวบเนาะ
เราก็ขี้ขี้ไงอืมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ดูนะ
ที่แรกเก็บไม่เป็นพอตอนนี้ก็พอเริ่ม
เนี่ย อืมเนี่ยเห็นไหม
เริ่มไปได้
เอาเป็นต้นของเขาเนาะ
เนี่ย ใช่แล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
โอ้ยเนาะ
อวบๆทั้งนั้นเลยอืมใช่
มึงแน่พี่น้อย
อืม
ต้นอวบๆเลยนี่
อืม
เออเป็นการเราเก็บงามอย่างวะ
เนี่ยเอามือเขี่ยอย่างเงี้ยเออเอาดึงมาเงี้ย
เออ
เห็นไหมมันก็จะอวบๆนั้นเลยอืม
อืม อืม
ทีแรกก็เก็บเป็นพอไปมาๆก็เริ่ม
อืมเนี่ยเอามือเขี่ยอย่างเงี้ยมันจะเป็นกองของเขาเองเลยนั่นแหละเนี่ย
ทีแรกถามยังว่าเราเมื่อไหร่เราจะพอกินใช่ไหมที่เราเก็บใหม่ๆอ่ะ
เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมพอดึงมามันก็จะเป็นกบ
เออ เนาะ ดอกก็กินได้เนาะ
กินได้หมดอืม
กินได้หมด
เนี่ยมันก็จะเป็นเองนั่น
ป๊าดตรงนู้นน่ะปล่อยทำลายธรรมชาติ
อืม
อืม
โอ้ยมันเยอะหรอกคุณน้อยเอ้ย
อะไรนะต้นเอ่อ จิ้งจก
ตีนตีนตุ๊กแกอ่ะ
ตีนตุ๊กแก
อืม
กินตุ๊กแกพี่น้อยเอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกินนี่ก็กินได้เหมือนกัน
อันนี้กินได้นะนี่
นี่ก็กินครั้งแรกเนี่ยแก
แซ่บกินกับป่น
อ่า กินครั้งแรกของปีนี้แหละ
กินได้หมดเนาะ
พร้อมกับ กินแซ่บด้วยพี่น้องมันรสชาติรสชาติบ่ขม
ธรรมชาติ
รสชาติธรรมชาติเลยจ้ะ แล้วจะบอกว่าติดใจ ผู้ใดอยู่ใกล้ยังก็ไม่ ผู้ใดอยู่ใกล้หรือถ้ามีก็เก็บกินเด้อจ้ะ
มันนั่นกินกันระวังนะมันจะติดคอมันเหนียว
เออมันเหนียวมันเหนียวนิดนึง
<laughs> มันเหนียว
เบิ่งดีๆนะพี่น้องก่อนที่กินเอาเบิ่งดีๆก่อนเด้อเดือด
อืม
ไม่ต้องไปตรงกลางดีกว่า
เดี๋ยวเราไปเก็บกระเทียม
เนี่ยไอ้ตัวนี้ออกแล้ว
กระเทียมป่ากันนะคะ
เขาเขาได้แดดไง
ใช่ ดูนะไอ้เนี่ยเห็นไหม
โอ้ยดอกบางแน่พี่น้องบางแน่
ไง
กระเทียมออกดอกแล้ว
ดอก จะเริ่มเริ่มเริ่มไหมตรงนั้นยังไม่เป็นเห็นไหม มันจะไล่กันมาแบบน้อยเห็นไหม
เออ
ดอก
โอ้ทำไมดอกงามดอกงาม
แล้วก็ตูมตูมตูมตรงนั้นยังไม่เป็นเท่าไหร่
อันสีขาวนั่นดอกกระเทียมพี่น้องนะ
อ่าเก็บผัก
ดอกกระเทียม
เอา การกระติดใจดอก
เออไม่กินก็ทิ้งแค่นั้นแหละ
ไปเบิ่ง อ่ะต้นอะไรพี่กันนะ
ฮะ
ต้นอะไร
นี่ไงไอ้เขานี่ไง
อ๋อ เอาเบิ่งแน่กระเทียมออกดอกแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่คุณนะ
เอาดอกเอาดอก ผักเนาะ
ขาวเต็มเลยงามงาม
ฟาร์มชอบดอก
อร่อย
ดอกกระเทียม
เที่ยไปทำอะไรรู้เปล่า
อ่ะเราให้ดูใกล้ๆนี่ดอกกระเทียม
เอาไปลวก ดอกมันนะนะ
เวลาเขาบานแล้วมันจะขาวสวยงาม
ดอกเนี่ยลวกอร่อยมาก อร่อยกว่าใบ
ดอกกระเทียมสวยๆเลยค่ะสีขาว
หมอต้องให้กินใบนะไม่ใช่หรอ กินให้กินดอก เก็บไม่ต้องเก็บทั้งลูกดอกแล้วก็วางมด ดอกมันบานอีกนะ
ทั้งธงเลยเนี่ยพี่น้องทั้งหมดนี่เป็นกระเทียมหมดเนี่ย
แกเข้าโอ้ยแกไม่มีเวลาคุยกับใครอ่ะ เออตอนนี้แกโฟกัสแกไปแล้วเหรอทาสีตรงนี้
กระเทียมนี่ เก็บกระเทียมกัน เก็บกระเทียมกัน
ระวังนะตรงนี้มันเป็นเนินระวังล้มนะ มันชันด้วยนะตรงเนี้ย
ไม่รองเท้าไอ้ใส่รองเท้า
ใช่แล้ว
เก็บกระเทียมกัน
สูงมา
เป็นเนิน ระวังหน่อย
เมื่อก่อนรกนะเนี่ยลงนะท่านมาถางท่านมา
ใช่
อะไรให้เรา
คิดถึงท่านเหมือนกันนะ
เก็บดอกมันเนาะ
เอามาเลยมนถ่ายเลยมนเลยตอนนี้เข้ากลางแล้ว
อ่าอ่าเก็บเดี๋ยวจะถ่าย เดี๋ยวจะถ่ายเก็บ
ไม่ไม่ไม่ใช่เข้ากลางท้องนะเข้ากลาง
เขากลางปาก
เก็บเลย
เข้ากลางปากกระเทียม
กระเจียว
เก็บเลย อืมดอกงามๆเลย
ดอกกระเทียมจ้าพี่น้องเอ้ยเคยเห็นบ่พวกเจ้ามาเด้
เบิ่งยายหน่อยเก็บดอก
อ
ดอกกระเทียม ดอกกระเทียมแซ่บกว่าใบมันติ
นานๆมาเจอ
เขาเจ้าว่า
กว่าสิบเท่า
ทีดอกกระเทียมไม่ใช่ว่านานๆมาทีนานๆมาวัดที <laughs> เนี่ยดอก
เออนั่นเห็นนะ
อร่อยกว่าสิบเท่าใบกระเทียมไม่เท่ากับดอกมันเด้อ
ตุ่มๆผัด
เอาอันนั้นมาตัดเอาให้ดึงเลยติ
ดึงเลยดึงเลย
ดึงดึงโลดดึงโลดมันอ่อนดึงง่ายๆ
ดึงนวดมอนดึงเลย ก็กำลังอ่อนๆไง
ดึงมันก็หลุดโป๊ะหลุดโป๊ะเฉยๆน่ะ
นั่นน่ะเห็นไหม ดอก
โอ้โห
ไปผัดกิน จัดจานสองจาน
กินแก้ ความดันสูงความดันต่ำ
ความดันสูง
กิน กินหลายก็ความดันขึ้นอีก
จริงด้วย ไม่กินมากนะ
เออกินพอประมาณ
ไม่กินพอประมาณ
ไม่เออกระใช่กระเทียมก็ให้กินพอประมาณ
ถ้ากินมากจะเป็นไอ้นี่เป็นโรคอีก
กินเยอะก็
ทิ้งเรากินทิ้งระยะไปหน่อยนึงแล้วก็ไป
อืม
ใช่
กินใหม่ไง
ใช่
เนี่ย
แต่แต่ใบบัวบกน่ะกินเลยตีเลยยาว
ไปบอกกินเถอะกินได้ทุกวัน
ฮะ
ใบบัวบกอันนั้นนะนะ
ใบบัวบกไข่แล้วด้วยใบบัวบกเนี่ยเรานี่แหละ พวกที่เป็นความดันเด้ อุ้ยมาตอนนั้นเลยเขาย่องเก็บ
อืม
เก็บในตาบอก เก็บต้นกระเทียมให้หน่อยเพิ่งย่องเก็บนะมันกำลังขึ้นไง
อืม
กลัวจะเหยียบมันตายไง เก็บก็ค่อยๆเก็บ
ตอนนี้เยอะเลยเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องทนุถนอมแล้ว
เยอะเลยเก็บไม่หวาดไม่ไหว
ลืมละเนี่ยลูกมันแบบไอ้ดอกมันออกเนี่ยมันร่วงอีกแล้วไอ้รากมันอีกล่ะรากนี่มันแผ่ตลอดเวลานะ
อืม อืม
เอาไปปลูกเอาไปปลูกที่บ้านด้วยกันเมื่อสองปีที่แล้วโอ้มันลามขุดทิ้งละ
โอ้ยคุณน้อยเอ้ยแต่แม่บอกเขาแคร์หนูแล้วตอนเนี้ย
มันไม่มีที่
อ่ะ ให้หน่อยเก็บ
คือมันไม่มีที่ไง
อืม
เขาบอกเขาบอกเอาอะไรมาปลูกมันขึ้นมาสวนที่เต็มเลย
<laughs>
เราก็เงียบ
เก็บกระเทียม
ไม่ได้มาปลูก
เก็บกระเทียมป่าขึ้นเองจากธรรมชาติพี่น้อง
มันเกิดธรรมชาติของมันเอง
อืม
แม่โบนี่อู้โผดเขาบอก ใหญ่
แต่แต่ผู้ใหญ่ที่บ้านแกไม่รู้แกรู้อยู่แต่ก็ก็ไม่รู้หรอกแต่เราก็ถอนออกโอ้โหสวนยิ่งแคบๆยิ่ง สารพัดอย่าง
เอาหันมาดูยายหน่อยได้หลายไป
ได้หลายแล้ว
คุณน่ะหยอดอ่อนๆดอกอ่อนๆงามครับ
คุณเอดอกดอก ดอกอ่อนๆพี่น้องเอ้ยอยากให้มาเก็บกันเด้
อืม
ทางเมืองไทยหรือว่าทางที่บ่มีเนาะ
อืมคุณน่ะ
บ้านเรามันเยอะ
ไหนไหนพี่การดูหน่อยได้เยอะยังคะ
ได้กำนึงค่ะเนี่ยอ่อน
โอ้ อ่อนๆเลยเนาะ
แต่ก็เป็นบางที่นะคะไม่ใช่
อวบๆทั้งเลย
อืม
ว่าเดนมาร์กขึ้นทุกที่นะคะ
เป็นบางป่าเนาะ
เป็นบางป่า
ไม่ต้องตัด
บางป่ากับบ่มีให้เก็บเด้อพี่น้องบางป่าก็หลาย บางป่าแห้งก็บ่มีเนาะมันมักแบบอุดมสมบูรณ์แบบชื้นๆอืม
ค่ะ บางป่านะมันเขียวเฉยๆนะมันไม่รู้นะ มันแห้งมันรีบนะ
อืม
บางป่า ดอกมันจะรีบแล้วจะเขียวเขียว
มากพี่น้องเลยนะ
งามงามเอาขาวๆอวบๆนะ
ดอกกระเทียม ดอกกระเทียมป่า